มาครับพวกผมทีเล็กกันอีกแล้วครับกับการรีวิวแพ็คที่จะมาวันจันทร์นี้อย่างแน่นอนครับโคนามิได้ประกาศออกมาแล้วครับว่าจะมีแพ็คริเวอร์กับแพ็คทางด้านของเอเวอร์ตันมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันจันทร์นี้ครับมาเปิดหัวตัวแรกกันเลยครับสำหรับดีวอกโอริกี้ครับ stat ครับอยู่ที่ 95 ครับ overall สูงสุดครับส่วนตัวเก่าเนี่ยมันไม่มีนะตัว feature ครับก็จะมีแต่แค่ตัว base player ครับอยู่ที่ 89 ครับเรียกว่าตัวนี้เป็น feature ครั้งแรกของมหาเทพโอริกี้ด้วยนะครับ stat ส่วนใหญ่ครับจะอัพขึ้นมา 3 แล้วก็ 4 นะครับคุณผู้ชมแต่ finishing เนี่ยการจบสกอร์ของโอริกี้ครับจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับอยู่ที่ 6 นะครับส่วนพลังที่โดดเด่นของโอริกี้ครับจะมีความเร็วครับ speed นั่นเองครับอยู่ที่ 95 แล้วก็ speed ต้นนะครับเช่นเดียวกันที่ 95 สำหรับดีวอกโอริกี้ตัวนี้ครับเรียกว่าพลังค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเปิดมาที่ 95 นะเป็นครั้งแรกที่มาด้วยแล้วก็เปิดที่ 95 ถือว่าน่าลุ้นน่าลองนะสำหรับดีวอกโอริกี้ตัวนี้นะฮะมาที่ตัวต่อไปครับอย่างบังโมโมเมดซาร่าครับตัวนี้ครับเป็นเวอร์ชันที่เก่งที่สุดด้วยครับตัวนี้ครับมาที่ 98 ครับส่วนตัวเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่จะตันที่ 97 กันนะครับพลังส่วนใหญ่ครับจะอัพขึ้นมา1นะครับแต่จบสกอร์ของตัวนี้ครับจะน้อยกว่าตัวเก่าไปถึง 2 แล้วก็ความสามารถเล่นเกมรุกครับก็จะน้อยกว่า 2 เช่นเดียวกันครับสำหรับตัวใหม่ตัวนี้ครับแต่ stat เยอะกว่าตัวเก่านะตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดของบังโมนะครับคุณผู้ชมพลังที่โดดเด่นของโมซาร่าครับก็จะมีการเลี้ยงบอลนะครับ dribbling เนี่ย97นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำหรือว่า tight possession ครับสูงถึง 96 เหมือนกันครับ speed ครับหรือว่าความเร็วครับ98นะครับแล้วก็ speed ต้นครับเต็ม max เลยนะครับ99 เป็นค่าพลังเดียวครับที่ตันเต็ม max ของโมซาร่าครับแล้วก็สมดุลครับหรือว่า balance ครับอยู่ที่ 96 นะสำหรับโมซาร่าตัวนี้ก็เป็น feature ในรูปแบบที่เก่งที่สุดนะครับตัวนี้ก็สำหรับใครที่ได้ก็น่าจะมันอยู่นะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โหดใช้ได้สำหรับบังโมนะฮะมาที่ตัวที่ 3 ครับมิลเนอร์ครับเป็นอีกหนึ่งตัวครับเป็นที่เรียกว่าเป็น feature player ครั้งแรกของเจ้าตัวในเกมด้วยครับกับตัวนี้ครับตันที่ 93 ครับตัวเก่าเนี่ยตัว base player ครับอยู่ที่ 88 นะครับคุณผู้ชมเรื่อง feature player ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับย้ำว่าเป็นครั้งแรกครับพลังส่วนใหญ่ครับอัพขึ้นมา 4 แล้วก็ 5 ครับแต่ทางด้านของ lofted pass หรือว่าพลังการส่งไกลเนี่ยอยู่ที่เพิ่มขึ้นมาถึง 7 เลยทีเดียวสำหรับมิลเนอร์นะครับพลังที่โดดเด่นก็จะมี lofted pass ครับอย่างที่เรียนไปครับสูงถึง 97 ครับแล้วก็ความอึดครับหรือว่า stamina ครับอยู่ที่ 94 นะผมบอกว่ามิลเนอร์เนี่ย stat มันน้อยไปนะ 93 เนี่ยถ้าเทียบกับโอริกี้นี่คือแบบว่าโอริกี้ 95 ได้ไงอ่ะนะมิลเนอร์เนี่ยผมอยากได้สัก 94 95 ที่จริงมันไม่น่าเกลียดนะโคนามิคือแบบเสียใจนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบอยู่นะสำหรับมิลเนอร์นะครับมาที่ตัวที่ 4 ครับอย่างอเล็กออกลิกเชมเบอร์เลนครับตันที่ 94 ครับส่วนตัวเก่าเนี่ย feature player ตันที่ 93 ครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่อัพออกมาได้เก่งกว่าตัวเก่าครับ พลังส่วนใหญ่ครับเพิ่มขึ้นมา1ครับแต่จะลดทางด้านของการส่งไกลเนี่ยไปถึง3แล้วก็เพิ่มทางด้านของ dribbling หรือว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยเพิ่มถึง4นะครับคุณผู้ชมพลังที่โดดเด่นครับก็จะมีการเลี้ยงบอลครับ dribbling นะครับอย่างที่เรียนไปครับสูงถึง96ครับความเร็วครับ speed ก็96นะครับ speed ต้นหรือว่าพลังกระชากเนี่ยสูงถึง95ครับแล้วก็สมดุลครับ95เช่นเดียวกันครับสำหรับออกลิกเชมเบอร์เลนครับก็เป็นตัวที่ สายพลิ้วนะตัวนี้มีความเร็วมีการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างดีสำหรับออกลิกนะฮะมาที่ตัวที่5ของคลิปนี้ครับกับฟาบินโยครับเป็นกองกลางตัวรับนะครับตันที่96ครับส่วนตัว feature ตัวเก่าเนี่ย ก็ตันที่95ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีสำหรับฟาบินโยครับส่วนใหญ่ครับพลังที่อัพมันโดดเด่นเลยครับจะมี dribbling ครับเพิ่มถึง6ครับแล้วก็มีความสามารถเล่นเกมรับครับเพิ่มถึงมา7เลยนะครับแล้วก็มีฟรีคิกครับเพิ่มมา5ส่วนฟรีคิกเนี่ยเพิ่มมา5มันก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะเพราะว่ามันยังน้อยนะสำหรับ stat ทางด้านของฟรีคิกนะครับ พลังที่โดดเด่นของฟาบินโยนะครับจะมีความสามารถเล่นเกมรับเลยนะครับสูงถึง96ครับแล้วก็มี ball winning ครับ ball winning ก็คือการแย่งบอลการเข้าปะทะครับสูงถึง92นะสำหรับฟาบินโยนะฮะมากันที่แบ็คขวากันบ้างครับอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเป็นตัวที่เก่งที่สุดในแพ็คนี้นะครับเพราะว่าตันที่98เลยเดียวครับส่วนตัว feature ตัวเก่าเนี่ยตันที่96ครับเรียกว่าพลังอัพมาได้โคตรโหดนะสำหรับอาร์โนนะครับส่วนพลังส่วนใหญ่ครับที่อัพมาครับก็บวก1ขึ้นมาเกือบทั้งหมดครับมีแค่ความอึดครับที่ลดลงไป2นะครับส่วนพลังที่โดดเด่นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับก็คือความเร็วครับหรือว่า speed ครับ95ส่วนส่งไกลครับ lofted pass ก็94ครับแล้วก็อีกอย่างคือยิงโค้งครับหรือว่ายิง curve นะครับที่แบบเปิดโค้งๆเปิดโค้งๆเนี่ยครับอยู่ที่94นะครับแล้วก็มาตัวก่อนรองสุดท้ายครับอย่าง VVD หรือว่า Virgil van Dijk ครับตัวนี้ครับตันที่97ครับส่วนตัว feature ตัวเก่าเนี่ยก็ตันที่97เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เลเวลตันเนี่ยก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับส่วนพลังที่โดดเด่นครับที่เพิ่มออกมานะครับส่วนใหญ่ครับเพิ่มมา1นะครับแต่การแย่งบอลกันเข้าปะทะเนี่ยเพิ่มมาถึง3เลยทีเดียวครับพลังที่โดดเด่นก็จะมีการมงครับ96 heading นะครับก็มีความสามารถเล่นเกมรับครับ99เต็ม max เลยทีเดียวครับแล้วก็มี skill เต็ม max อีกหนึ่งอย่างก็คือการแย่งบอลนะครับหรือว่า ball winning ก็99ครับส่วนความแข็งแกร่งครับก็เต็ม max เช่นเดียวกันครับอยู่ที่99นะครับมาที่ตัวสุดท้ายครับอย่างอาเรียนครับเป็นผู้รักษาประตูอีก1คนในแพ็คนี้ครับที่เป็นตัว feature ครั้งแรกครับตัวนี้ครับตันที่92ครับส่วนตัว base player ตัวปกติอยู่ที่84นะครับ พลังส่วนใหญ่ครับที่โดดเด่นบวกขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะบวกขึ้นมา6เกือบทั้งหมดครับพลังที่โดดเด่นก็จะมีความสามารถเป็นผู้รักษาประตูครับสูงถึง98นะครับมีปฏิกิริยาครับหรือว่า reflex ครับอยู่ที่97แล้วก็มีการเยี่ยมแหน่งหรือว่า read นะครับอยู่ที่96ครับสำหรับอาเรียนตัวนี้ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ8คนครับที่จะมาวันจันทร์นี้ครับอาโนครับมายืน1เลยนะครับ98แล้วก็ซาร่า98นะครับที่ผมยกให้อาโนมาเป็นอันดับ1ของแพ็คนี้เพราะว่า มันอัพมาถึง2นะส่วนซาร่าเนี่ยมันอัพมาแค่1นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะยังไงจะเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ